ตอนนี้คุณป้าพี่ป้านะอาเราก็แบ่งๆกันเนาะบ้านไหนก็อะไรเงี้ยแต่มาสี่ร้อยห้าสิบอันนี้บ้านใครอยู่ใกล้ใครเอาไปเผื่อกันนะคะค่ะเพราะว่าหนูอาจจะไม่ได้เข้าไปเต็มทั่วถึงอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่ออกมาไม่ได้เนาะ
มาเดี๋ยวลำบากด้วย
เข้าไปลุยน้ำเดี๋ยวน้ำมันสูงมันต่ำแค่ไหนเอาไปเผื่อกันเอาไปเผื่อกันแล้วก็แวะบ้านใครก็แวะให้กันอะไรเงี้ยค่ะนะคะ
ใส่เสื้อแบบนี้โอ้ตายเลย
เท่ครับเท่
เท่เท่ตายเลยค่ะ
นี่ยังแค่น้อยๆนะที่บ้าน
เอวครับต้องไปผมไปนอนอยู่นู่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปนอน
จมน้ำไม่ได้เป็นไรเป็นไรนะ
ไม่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 ตก
ปิดไหมดิ
ปิดแล้วฮะ
เป็นไรไหมก็น่าจะเป็น
เนี่ยลงไปแค่
ไปไปไปเลยไปเลยไปไปแจกไปแจก
ผมว่าตีหลัง หลังนี้บ้านของพ่อ
แม่แม่เขาออกไม่ได้
แพ้พายแพ้จะไม่พายเลยเดี๋ยวขึ้นไป
แล้วไปทิ้งอ่ะไปทิ้งรับแล้วนะ
ไปอ่ะ ฮะ
น้ำเข้าจมครับ
ฮะ